เมื่อวันที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กิจกรรมกองทัพบกช่วยเหลือประชาชน โดยกองพลทหารปืนใหญ่ ตามดำริของท่านผู้บัญชาการกองพลทหารปืนใหญ่ พลตรีวีรพงศ์ศรีรัตน์ ซึ่งดำเนินการอย่างต่อเนื่อง ในครั้งนี้เป็นครั้งที่ เก้า โดยมอบหมายให้พันเอกอภิชาติวรุณโน ผู้บังคับการกรมทหารปืนใหญ่ที่ เจ็ดสิบเอ็ด และผู้บังคับหน่วยขึ้นตรง จัดรถครัวสนาม ประกอบอาหารกล่องพร้อมรับประทาน และน้ำดื่ม สนับสนุนให้บุคลากรทางการแพทย์ของโรงพยาบาลอานันทมหิดล เพื่อขวัญกำลังใจในการปฏิบัติหน้าที่ในช่วงวิกฤตการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า จากนั้นได้เดินทางมาที่ศาลาอเนกประสงค์ ชุมชนวัดถนนแค ตำบลถนนใหญ่ อำเภอเมือง จังหวัดลพบุรี เพื่อมอบอาหารกล่อง น้ำดื่ม และเจลแอลกอฮอล์ให้กับชาวชุมชน พร้อมทั้งจัดรถปันสุข และรถจักรยานยนต์ อาร์มี่เดลิเวอรี่ ออกแจกจ่ายอาหารกล่อง น้ำดื่ม และเจลแอลกอฮอล์ถึงบ้านพักอาศัยสำหรับผู้ป่วยและผู้สูงอายุ พร้อมทั้งมอบข้าวสารอาหารแห้ง เครื่องอุปโภคบริโภค ให้กับครอบครัวที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ทำให้ชาวชุมชนวัดถนนแคเกิดความประทับใจในการเข้าไปช่วยเหลือ และเป็นที่พึ่งของประชาชนในยามวิกฤตอย่างแท้จริง
นี่ก็ กองพลทหารปืนใหญ่ก็ยังจัดรถครัวสนามออกบริการเหมือนเดิมครับก็มามอบให้กับโรงพยาบาลอนันต์ กี่คนครับคุณยาย
มีสามคนพี่น้อง
สามคนพี่น้อง เอาไปสี่กล่องเลยเนาะ นะ จะได้ทานกันอิ่มๆครับ เดี๋ยวเอาสี่กล่องเลยครับ แล้วคุณยายจะ
ครบครันทันข่าว Breaking News ข่าวต้นชั่วโมงในระบบเคเบิลทีวี กองพลทหารปืนใหญ่